คนอาจารย์จะสอนวิธีการเก็บข้อมูลผ่านเว็บไซต์นะคะ ที่อาจารย์นิ้งได้ทำไว้นะคะ เราเข้า Google Chrome แล้วก็พิมพ์ gg.gg/u2t- นะคะ แล้วก็เว็บแบบนี้นะคะ กด Enter หรือ Go ค่ะ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ที่อาจารย์นิ้งได้ทำเอาไว้ ซึ่งจะมีเมนูทั้งหมด 5 เมนูนะคะสำหรับการเก็บข้อมูลแบบสำรวจนะคะ ก็คือมีเมนูแบบสำรวจครัวเรือน แบบสำรวจสมาชิกในครัวเรือน แบบสำรวจเฝ้าระวังโควิดที่เป็นสำหรับตลาด แบบเฝ้าระวังโควิดที่เป็นสำหรับศาสนสถาน แบบสำรวจเฝ้าระวังโควิดสำหรับโรงเรียนนะคะ นี้ในแบบสำรวจที่เป็นเฝ้าระวังทั้ง 3 รูปแบบเนี่ย 3 ชนิดเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะใช้ระบบ PBM นะคะ ในการ generate QR code แล้วก็ส่งให้กับผู้รับจ้างงานเก็บข้อมูลได้นะคะ แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าแอดมินหรืออาจารย์ที่เป็นประธานกรรมการโครงการนะคะ จะไม่สามารถติดตามดูข้อมูลข้อสรุปได้ว่าคนที่รับจ้างงานเนี่ยค่ะ เขาเก็บข้อมูลไปกี่ record แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราเก็บผ่านระบบตัวเนี้ย อาจารย์นิ้งก็แชร์ตัวที่เป็นไฟล์ Google Sheet นะคะ ไปให้ทุกท่านดูแล้วว่าเด็กๆเขาทำได้กี่ record ต่อคนนะคะ แล้วก็อาจารย์นิ้งก็ทำเป็นตัวกราฟสถิติสรุปไว้ให้นะคะ ว่าอีเมลของนักศึกษาหรือว่าคนที่รับจ้างงานเนี่ยเขาเก็บข้อมูลกันได้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ รวมถึงทำเป็น Pivot Table ไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อดูในลักษณะของเป็นตารางข้อสรุปนะคะ ทั้งแบบครัวเรือนแล้วก็แบบรายคน นี้อาจารย์หลาย ๆ ท่านยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลแบบสำรวจรายครัวเรือนหรือรายคนอยู่ในการเก็บแบบสำรวจที่มีช่องที่เป็น location นะคะ ที่มันจะต้องให้ระบุตัวเลขที่เป็น latitude longitude เอาไว้นะคะ ว่าวิธีการที่เราจะเอาเลขเหล่านั้นมาเนี่ยทำอย่างไรนะคะ อาจารย์นิ้งก็เลยจะสาธิตวิธีการให้ดูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนไปดูว่าตำแหน่ง location ที่จะต้องใส่แบบสำรวจครัวเรือนนะคะ ใส่บ้านเลขที่ใส่อะไรไปแล้วเนี่ย เราจะต้องมาใส่ location นะคะ กรณีที่แอปพลิเคชัน AppSheet ที่ไว้พิกัดสถานที่มีการอัปเดตเวอร์ชันหรือ Error อยู่นะคะ อาจารย์นิ้งก็มีตัวนี้เอาไว้สำรองเพื่อให้ใส่ตำแหน่งปัจจุบันที่เรายืนอยู่ ซึ่งเราจะได้จากตัวเว็บไซต์ map.google.com นะคะ โดยเราอาจจะเปิดเบราว์เซอร์อีกเบราว์เซอร์หนึ่งแล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะ map map.google.com แบบนี้นะคะ กด enter ไป มันจะเห็นพิกัดนะคะ เป็นจุดสีน้ำเงินที่เรายืนอยู่ณปัจจุบันนะคะ ให้เรา ใช้นิ้วจิ้มลงไปค่ะ จิ้มค้างเอาไว้นะคะ ตรงพิกัดสีน้ำเงินนี้นะคะ หรือว่าเราซูมเข้าไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราก็จิ้มตรงจุดสีน้ำเงินนะคะ ค้างเอาไว้ จนกระทั่งมองเห็นว่ามีตัวเลขด้านล่างเนี่ยค่ะ เป็น lat long เลข latitude longitude ขึ้นมาเราก็ไฮไลท์ไว้แล้วคัดลอกมันค่ะ จากนั้นเราก็เอามาวางเอาไว้ในช่องนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้กรณีที่เราใช้งานผ่านเว็บไซต์นะคะ เราจะได้เลข lat long มาจากวิธีนี้นะคะ ซึ่งจริงๆเราสามารถกดลิงก์จากนี้ไปได้ แล้วก็ เข้าสู่เว็บที่เป็น Chrome ก็ได้หรือเข้าผ่านแอปพลิเคชัน Map ก็ได้ก็เหมือนกัน มันจะเห็นจุดที่เรายืนอยู่นะคะ จุดที่เรายืนอยู่ พอกดค้างไว้เนี่ยค่ะ จะเห็นเลขที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย เราก็คัดลอกได้นะคะ แล้วก็เอาไปใช้ได้เลย แต่ว่า ของบางเครื่องที่เป็น iPhone ระบบ iOS เนี่ยค่ะ อาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึง พอเวลา Copy มาแล้วเนี่ยค่ะ มันจะไม่ใช่เลขนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องไฮไลท์ให้ติดนะคะ ไฮไลท์ใหม่ หรือไม่ก็เราก็เปิดผ่าน ด้านบนตัวนี้ก็ได้ค่ะ คลิกแล้วก็ Copy ให้ได้เลขมานะคะ เลข lat long มา ทีนี้ถ้าท่านใดที่ใช้แอปพลิเคชัน AppSheet พิกัดไว้แล้วนะคะ ว่าบ้านเลขที่เนี้ยตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องใส่ข้อมูลนะคะ ให้ใส่ dash ได้เลย ใส่ dash หรือให้ใส่เลข0นะคะ เลขเดียว ก็จะทราบว่า ข้อมูลเนี้ยมันถูกพิกัดเอาไว้ใน AppSheet เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่ เลข lat long ในช่องนี้กรณีที่ AppSheet นะคะ มันกำลังอัปเดตหรือว่าไม่ได้ใช้ตัว AppSheet พิกัดนะคะ เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลองไปใช้ดูก่อน ถ้าติดปัญหาอะไรก็ลอง inbox ไลน์มาถามอาจารย์นิ้งได้ค่ะ